สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive Facebook dot com slash bigglive บอกในเว็บไซต์ ITCOOLGANG นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว Smart Watch รุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง Amazfit นะครับ ตัวนี้ Amazfit T-Rex 2 มาดูกันว่าเจ้านาฬิกาตัวนี้ที่มีการอัปเกรดจากเดิมและราคาแพงขึ้นนิดนึงนะครับ มันจะมีดีอย่างไรพร้อมแล้วรับชมได้เลยครับ เอาละครับ ตอนนี้เราจะมาแกะกล่องกันนะครับสำหรับ Amazfit T-Rex 2 นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นสูงสุดนะครับ แล้วก็เรียกได้ว่ามาตรฐานกันน้ำนั้นก็จัดมาให้เต็มนะครับ วิธีการแกะก็คือลอกพลาสติกแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จากนั้นก็คือแกะจนกว่าพลาสติกจะออกหมดนะครับ ก็ packaging แบบนี้ก็คือ packaging ที่ขายตามหน้าร้านทั่วไปนั่นเองครับ วิธีการแกะเรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็ทำการแกะตัวของกล่องนี้ออกมาอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ต้องมาดูว่าในส่วนนี้มันแกะด้านไหนนะครับ ก็สังเกตว่ามันจะให้ออกมาทางด้านขวามือหรือไม่ก็ด้านล่าง นี่ด้านล่างครับ แล้วก็จากนั้นนะครับ สไลด์กล่องมาครับ พอสไลด์เสร็จปุ๊บ นี่ออกมาปุ๊บเนี่ยครับ ก็จะเป็นโลโก้ของ Amazfit เสร็จปุ๊บ เราดึงออกนะครับ แบบนี้ก็จะพบกับตัว Smart Watch นะครับ ดูแข็งแกร่งมากๆเลยทีเดียวนะฮะ ต่อมานะครับ ข้างในนะครับก็จะมีอุปกรณ์ก็คือจะเป็นสายชาร์จนะครับ แล้วก็คู่มือนะครับ เนี่ยครับ ก็เป็นสายชาร์จตัวนี้นะครับ ซึ่งหน้าตาของสายชาร์จนั้นก็ใช้ด้วยกันกับใครไม่ได้อีกเช่นเคยครับ ก็จะเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะฮะ นี่ครับ เป็นทรงนี้นะครับ สี่เหลี่ยมเล็กๆ แบบนี้นะครับ เหมือนกับตัวของ Amazfit Bip สาม ที่เราได้รีวิวไว้ก่อนหน้านี้นะครับ เนี่ยก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นั่นเองครับ อ่ะ นี่คือสายนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นคู่มือนะครับ คือตัวนี้จะไม่มีสายให้เปลี่ยนนะครับ เนี่ยครับ จะเป็นคู่มือตัวนี้แล้วก็ใบรับประกันนะครับ โดยภายในทั้งหมดก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกครั้งหนึ่งแบบสรุปนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกับในเรื่องของรูปร่างหน้าตาแล้วก็การเชื่อมต่อข้างในกันดีกว่าครับ สำหรับรูปร่างหน้าตาของ Amazfit T-Rex ทู นะครับ ก็เรียกได้ว่ามันก็เป็นนาฬิกาแบบ tough นะครับ ที่มีหน้าจอแบบ โหจะเรียกว่า โอ แอล อี ดี ก็ได้นะ คือหน้าจอมันค่อนข้างคมชัดดีใช้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็ให้คุณดูหน้าตาของมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ และด้านข้างนะครับก็จะมีปุ่มนะครับเป็น up down แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเป็นคำสั่งก็คือ มันจะเป็นการปัดขึ้นปัดลงอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะมีปุ่มเหมือนกันพร้อมกับโลโก้ Amazfit นะครับที่บังตัวของ อ่ามีน่าจะเป็น ไมโครโฟนเอาไว้นะฮะแต่ว่าตัวนี้ไม่มีลำโพงนะฮะฉะนั้นมันน่าจะเป็นการทำเป็นกิมมิคเฉยๆนะครับ แล้วก็สังเกตว่าตัวน็อตตรงนี้มีทั้งหมด สี่ มุมเมืองเลยนะฮะก็หมายความว่าเวลาจะเปลี่ยนสายคือจะต้องแกะไอ้ตรงนี้เท่านั้นนะฮะ ด้านล่างนะครับก็จะมี heart rate sensor พร้อมกับตัวของขั้วชาร์จนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเอง ทีนี้ฟีเจอร์ของในหน้าจอนะครับ เราก็จะมีทั้งกดนี่สามารถเปลี่ยนหน้าปัดได้หลากหลายรูปแบบนะครับ แล้วก็จะเป็นเรื่องของ setting ที่มีอย่างนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะตั้งค่าล็อกหน้าจอ ตั้งโหมดชมภาพยนตร์ แล้วก็ เป็นไฟฉายได้ด้วย ด้านล่างนะครับก็จะเป็นข้อความสภาพอากาศ แล้วก็ในเรื่องของการออกกำลังกายล่าสุดนะครับ มีเรื่องของการหลับนอนด้วยนะครับ ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างครบ ต่อมานะครับก็จะเป็นการปัดเพื่อเรียกเข้าสู่แอปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฝั่งนี้ แล้วก็เป็นเรื่องของการแจ้งเตือนนะครับส่วนวิดเจ็ตต่างๆนั้นน่ะมันไม่ได้มีให้คุณดูสักเท่าไหร่นะครับ ก็สามารถกดดูได้จากในของตัวแอปพลิเคชันพวกนี้ได้ ก็สามารถวัดความเครียดวัดเรื่องของการนอนดูกิจกรรม และอื่นๆอีกมากมาย ทีนี้ในเรื่องของโหมดการออกกำลังกายนะครับ ก็มีให้เลือกค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ก็สามารถที่จะจับ จี พี เอส เอ จี พี เอส ได้ค่อนข้างโอเคมาก ในเรื่องของการจับสัญญาณเดี๋ยวเราค่อยให้คุณดูกันอีกครั้งหนึ่งเป็นพิเศษหลังจากในส่วนนี้นะครับ แล้วก็แน่นอนครับว่าในการตั้งค่า ก็จะมีเรื่องของ หน้าปัดนาฬิกาการแสดงผลการแสดงแบบเสียง แล้วก็รวมไปถึง ในเรื่องของการออกกำลังกายอย่างเช่น heart rate จี พี เอส เอ จี พี เอส เนี่ยสามารถที่จะจับยังไง แล้วก็เป็นระบบอย่างนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าฟังก์ชันครบแล้วก็มี บางอย่างเช่นความใส่ใจใช้ปฏิทินอย่างเงี้ยครับ แล้วก็สามารถที่จะแสดงผลเกี่ยวกับเรื่องของการแจ้งเตือนได้นั่นเองครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับเรื่องของแอปพลิเคชันตัว Zepp นะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรกันครับ นอกจากเรื่องของหน้าตาที่ถึกทนนะครับ แน่นอนมันก็มาพร้อมกับการทดสอบแบบทางทหารที่เรียกว่าอึดเหมือนเดิม แต่ว่าสิ่งที่ดีขึ้นกว่ารุ่นเดิมนั่นก็คือมาตรฐานการกันน้ำที่สูงขึ้นถึง สิบ เอ ที เอ็ม เลยนะครับ โอ้โห ลงน้ำได้สบายๆเลยทีเดียวสำหรับขาลุยเนี่ยเรียกว่าไม่ควรพลาดครับ
ครับ ก็จะเข้าสู่โปรแกรมชื่อว่า Zepp นะครับอ่ะสมมุติว่าผมสแกนนะกันเนาะ นี่ครับสแกนเลยแบบนี้นะฮะเนี่ยให้คุณดูไม่ว่าจะเป็นแนวตั้งหรือแนวนอนก็สามารถที่จะสแกนได้เนี่ยสแกนเสร็จปุ๊บก็กดแค่นี้เองนะครับ กดแบบนี้ปุ๊บเข้าไปนะครับ มันก็จะเข้าไปสู่แอปนี้นั่นเองครับ ตอนนี้คือแอปพลิเคชันมันจะให้อัปเดตนะครับ เพื่อจะแก้ปัญหาบั๊กต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะ กดเข้าไปอัปเดตได้ผ่าน Google Play Store หรือว่าของ iPhone ก็จะเป็น App Store นั่นเองครับ เมื่อเราเข้าแอปมาแล้วนะครับ หน้าตาของแอปก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองครับ และแน่นอนว่าถ้าใครเคยเห็นแอปพลิเคชันก็สามารถที่จะใช้งานได้ แต่ว่าการใช้งานครั้งแรกนะครับ เราก็ต้องไปเชื่อมต่อกับตัว Smart Watch นะครับ เราก็เลือก Add นะครับ แล้วก็เลือก Watch เราสามารถจะเลือกได้ สอง แบบนะครับว่าจะเชื่อมต่อกับ คิว อาร์ หรือว่าจะ ใช้ without คิว อาร์ นะครับ สมมุติว่าอันนี้เราเอา คิว อาร์ แล้วกัน นะครับ เราก็สามารถที่จะทำแบบนี้นะครับ แล้วพอสแกนเสร็จปุ๊บมันก็จะติดนั่นเองครับ ติดแบบนี้ปุ๊บก็พร้อมที่จะใช้งานแล้วนั่นเองครับเนี่ยครับ มันก็จะถามว่า ยินดีไหมที่จะเชื่อมต่อกับนาฬิกานะฮะ ก็กดเครื่องหมายถูกที่ตัวนาฬิกาไปนะครับ พอกดถูกปุ๊บมันก็จะมีการกด pairing แบบนี้นะครับ ตอนนี้ มันก็จะบอกว่า เป็นขั้นตอนในการเชื่อมต่ออะไรประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเชื่อมต่อได้ง่ายครับ เมื่อเราเชื่อมต่อซอฟต์แวร์เสร็จปุ๊บนะครับ มันก็จะมีการอัปเดตเพื่อเพิ่มความเสถียรในการใช้งานนั่นเองครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าใครบอกว่าเอ้ยเชื่อมต่อแล้วมันยังไม่พร้อมใช้สักทีอัปเดตก่อนนะครับ ถึงจะใช้งานได้ครับ
สำหรับในโหมดของการออกกำลังกายนะครับ ก็สามารถบอกได้แบบนี้นะครับ แล้วแต่ในเรื่องของการเลือกนะครับ ถ้าเป็นการวิ่งก็จะบอกเป็นเรื่องของกิโล การก้าว แล้วก็เรื่องของเกี่ยวกับการเผาผลาญนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นอันนี้นะครับ ก็จะเป็นการยกเวทนะครับ ก็จะเป็นนับจำนวนเซตนะครับ แล้วก็เซตปัจจุบันรวมถึงระยะเวลา แล้วก็ heart rate ระยะเวลาของการใช้ออกกำลังกาย แล้วก็แคลอรี่ ระดับ heart rate นะครับ ว่า heart rate ของเราเต้นสูงแค่ไหน อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการควบคุมเพลงนะครับ อันนี้เราไม่ได้ต่อเชื่อมมือถือก็เลยจะไม่ขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วเราสามารถหยุดหรือพักชั่วคราวได้เช่นเดียวกันครับ นอกจากนี้ปุ่มทั้งสี่ยังสามารถตั้งค่าต่างๆได้ เช่นการหยุดเพลง การเล่นเพลงต่อ การล็อกหน้าจอเป็นต้นนะครับ
เมื่อเรากดสิ้นสุดการออกกำลังกายนะครับ มันก็จะบอกผลเกี่ยวกับเรื่องของนี่ครับก็จะเป็นผลการฝึกนะครับ ระยะเวลาของการฟื้นตัวของเรานะครับ จำนวนเซตแล้วก็การเผาผลาญนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับการกดว่าคุณกดแบบไหนนะครับ อันนี้จะเป็นรายละเอียดนะครับ ว่าแต่ละเซตนั้นเป็นอย่างไรนะครับ ก็สามารถดูเป็นค่าเฉลี่ยได้ ที่เหลือนั้นเดี๋ยวเรากลับไปดูในแอปต่อนะครับ ก็คือแอปชื่อว่า Zepp นะครับ สำหรับในโหมดของการออกกำลังกายนะครับ ก็สามารถบอกได้แบบนี้นะครับ แล้วแต่ในเรื่องของการเลือกนะครับ ถ้าเป็นการวิ่งก็จะบอกเป็นเรื่องของกิโลการก้าวแล้วก็เรื่องของเกี่ยวกับการเผาผลาญนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นอันนี้นะครับก็จะเป็นการยกเวทนะครับ ก็จะเป็นนับจำนวนเซตนะครับ แล้วก็เซตปัจจุบันรวมถึงระยะเวลาแล้วก็ heart rate ระยะเวลาของการใช้ออกกำลังกายแล้วก็แคลอรี่ ระดับ heart rate นะครับว่า heart rate ของเราเต้นสูงแค่ไหน อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการควบคุมเพลงนะครับ อันนี้เราไม่ได้ต่อเชื่อมมือถือก็เลยจะไม่ขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วเราสามารถหยุดหรือพักชั่วคราวได้เช่นเดียวกันครับ นอกจากนี้ปุ่มทั้งสี่ยังสามารถตั้งค่าต่างๆได้ เช่นการหยุดเพลง การเล่นเพลงต่อ การล็อกหน้าจอเป็นต้นนะครับ เมื่อเรากดสิ้นสุดการออกกำลังกายนะครับ มันก็จะบอกผลเกี่ยวกับเรื่องของนี่ครับก็จะเป็นผลการฝึกนะครับ ระยะเวลาของการฟื้นตัวของเรานะครับ จำนวนเซตแล้วก็การเผาผลาญนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับการกดว่าคุณกดแบบไหนนะครับ อันนี้จะเป็นรายละเอียดนะครับ ว่าแต่ละเซตนั้นเป็นอย่างไรนะครับ ก็สามารถดูเป็นค่าเฉลี่ยได้ ที่เหลือนั้นเดี๋ยวเรากลับไปดูในแอปต่อนะครับ ก็คือแอปชื่อว่า Zepp นะครับ ส่วนถ้าเป็นเกี่ยวกับการเดินและการวิ่งที่เป็นแบบ outdoor นะครับ ก็จะมีตัวนี้เพิ่มขึ้นมาครับ คือเป็นการบอกเรื่องของ จี พี เอส นั่นเองว่าเราอยู่ในทิศทางไหนครับ
ส่วนสำหรับในเรื่องของข้อมูลเกี่ยวกับการออกกำลังกายนะครับ เราก็สามารถที่จะดูข้อมูลได้แบบนี้นะครับ แล้วก็แน่นอนว่าอย่างเช่นอันนี้เราเป็นการออกกำลังกายแบบ weight training ก็จะมีเรื่องของข้อมูลต่างๆอย่างเช่นการบอก ระดับ เอส พี ทู โอ แล้วก็การเต้นของหัวใจนะครับ แล้วก็รวมไปถึง muscle ในช่วงที่เราได้ออกกำลังกายนะครับ ก็คือมีการจับข้อมูลที่ค่อนข้างละเอียดพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็แน่นอนครับว่ามันก็จะมีว่าบอกว่าเป็นการออกกำลังกายแบบไหนได้ด้วย โอ้โห เรียกว่าค่อนข้างละเอียดยิบเลยทีเดียว ส่วนในเรื่องของ การเดินนะครับ สมมุติว่าเป็น automatic เนี่ย มันก็จะมีการบอกนะครับ แต่ว่าไม่ได้บอกว่าเราเดินอย่างไร เราเดินที่ไหนนะครับ เพราะว่า จี พี เอส นั้นเราไม่ได้ ตั้งเอาไว้นะครับ ก็คือมันสามารถที่จะเป็นการ detect อัตโนมัติได้เลยนั่นเองครับ อ่ะ ทีนี้
ส่วนในรูปแบบจริงๆของแบบ outdoor นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ คือเนื่องจากว่ามันมีทั้ง จี พี เอส และ A-GPS ด้วยนะครับ แต่ A-GPS นั้นต้องต่ออายุจากมือถือนะครับ อันนี้ผมได้ต่อเรียบร้อยนะครับ ก็เลยทำให้สามารถบอกข้อมูลนะครับว่าจากจุดสตาร์ทนะครับ จนถึงจุดสิ้นสุดนั้นประมาณ สี่จุดหกหก กิโลนั้นเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้ก็มีการบอกว่าเส้นแต่ละเส้นนั้นเราใช้ความเร็วประมาณไหนนะครับ ก็ถือว่าเดินเร็วอยู่นะครับประมาณ หนึ่งจุดสี่ นะครับ แล้วก็เนี่ยครับก็จะเป็นความต่อเนื่อง แล้วก็การเต้นของ heart rate นะครับ แล้วก็แน่นอนว่ามันเป็นอย่างไร อ่า altitude เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ คือเรียกได้ว่าการบอกของมันนั้นค่อนข้างที่จะครบนะครับ เนี่ยครับ ก็จะบอกโดยประมาณแบบนี้นั่นเองครับ มันก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เพราะว่าเจ้า Amazfit T-Rex ทู นั้นก็ถือว่าเป็นอีก Smart Watch หนึ่งนะครับ ที่เรียกได้ว่ามีโปรแกรมการออกกำลังกายที่เรียกได้ว่า จัดเต็มก็จริง แต่ว่าแบตเตอรี่ของมันก็เป็นเรื่องที่เรียกว่าใช้งานได้นานมากๆนะครับ เห็นเขาเคลมกันเป็นสัปดาห์เลย ตอนนี้แบตเตอรี่ของเรานะครับ ก็เหลืออยู่ที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราสามารถที่จะชาร์จไฟนะครับ ด้วยที่ชาร์จของตัว Amazfit ที่มีหน้าตาแบบนี้นะครับ และแน่นอนครับ มันก็แค่คว่ำแล้วก็แปะแบบนี้เข้าไปเท่านั้นเองนะครับ มันก็สามารถที่จะชาร์จได้ แล้วก็สามารถที่จะรายงานผลจากในตัวมือถือได้เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีก Smart Watch หนึ่งนะครับ ที่สามารถที่จะวัด ชีพจรใช้งานได้นาน แล้วก็สามารถที่จะมี จี พี เอส ที่แม่น รวมไปถึงเรื่องของ แบตเตอรี่ที่ชาร์จไฟได้ง่าย แถมนะครับ ที่ชาร์จนั้นสามารถใช้ร่วมกับตัวของ จี ที อาร์ สาม Pro ที่เคยรีวิวไปก่อนหน้านี้ได้ด้วยครับ
ผ่านพ้นกันไปแล้วนะครับสำหรับการทดลองใช้งาน Amazfit T-Rex ทู นะครับ แน่นอนครับว่ามันเป็น Smart Watch ที่เรียกว่าแข็งแรงแล้วก็ดูบึกบึนพร้อมลุยได้ทุกสถานการณ์นะครับ กับการจับ จี พี เอส ได้แบบ Multi-band นั่นหมายความว่ามันจับได้หลายเหรียญดวงในเวลาเดียวกันทำให้เกิดความแม่นยำสูง แล้วก็ยังมีโปรแกรมออกกำลังกายที่ดี หน้าจอทัชสกรีนที่โอเค และแน่นอนครับว่าฟังก์ชันต่างๆ ถือว่าค่อนข้างครบในราคา หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ก็ถือว่าอาจจะไม่ได้ถูกที่สุดหรือแพงที่สุด แต่มันก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่ง ถ้าคนที่ต้องการ Smart Watch สายลุยไม่ควรพลาดจริงๆ ยกเว้นว่าถ้า มีงบประมาณเหลือเยอะกว่านั้น และอยากได้ฟังก์ชันที่แบบจัดเต็มกว่านี้ก็อาจจะต้องไปคบหายี่ห้ออื่นนั่นเองครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชม แล้วก็พบกันใหม่กับคลิปหน้าจะเป็น gadget และเรื่องราวในนั้น รอติดตามชมในช่อง bigglive นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ